เขาจะทักเรามาก่อนบ้างไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ8เหรียญ แล้วก็ควีนถือไม้ แล้วก็5ถ้วย ยากค่ะ เปอร์เซ็นต์การทักเรามาก่อนต่ำมาก ถ้าคุณคบกับคนแบบนี้นะคะ คุณจะต้องลดอีโก้ของตัวเองลงนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึก เป็นคนที่ไม่แสดงออก ไม่แสดงความรู้สึกของตัวเอง ถ้ารอให้เขาทักมาก่อน คุณอาจจะไม่ได้คุยกับเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากทักก็คือทักไปเลย ถ้าทักแล้วเขาไม่ตอบก็คือหยุดเท่านั้นเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่หยุดความสัมพันธ์กันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้ว นะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาจะทักคุณมาก่อนไหม เปอร์เซ็นต์การทักแทบจะเป็นศูนย์นะคะ รู้สึกไหม รู้สึกเหมือนเดิม ยังเศร้าเสียใจกับถ้วยที่ล้มไปนะคะ ยังเจ็บกับความทรงจำ ยังฝังใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะ ความรู้สึกที่มียังไงก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม ทำอะไรก็ยังอยากทำเหมือนเดิมนะคะ แต่จะแสดงออกไหม จะทักไหม ไม่ค่ะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนหัวแข็ง เป็นคนอีโก้ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก แล้วก็ไม่แสดงความรู้สึก ไม่ชอบแสดงความอ่อนแอของตัวเอง ถามว่าเขาจะทักเรามาก่อนไหม เปอร์เซ็นต์การทักเรามาก่อนต่ำค่ะ หรืออาจจะเป็นศูนย์ค่ะ